นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เล่ห์รักมัจจุราชตอนที่ 19 เปลี่ยนชุดซะสิ อัลเฟรดพูดกับหญิงสาวหลังจากที่เขาเดินไปหยิบชุดของน้องสาวออกมาจากในตู้ แล้วนำมายื่นให้ ตุ๊กตามองชุดบิกินี่สีเหลืองสดนั้นอย่างตกใจ แล้วรีบส่ายหน้าแดงๆ ไม่มีทาง เธอประกาศ ฉันไม่ใส่ชุดที่น่ากลัวนี้เด็ดขาด เขาถอนลมหายใจออกมา มันน่ากลัวตรงไหน แล้วทำไมถึงพูดไม่เหมือนเดิม อัลเฟรดถามอย่างเอาเรื่อง หรืออยากให้พี่ทวนความทรงจำ ฮะ เธอทำหน้าหงิกงอ แต่ก็ยอมพูดเพราะยังไม่อาจทำใจยอมให้เขาเริ่มบทรักของเขาอีกรอบแน่ๆ ก็มันโป๊นี่คะ เธอบอกแล้วรีบวิ่งเข้าห้องน้ำ ทำเอาคนยืนถือชุดบิกินี่สีเหลืองอ๋อยได้แต่ยิ้ม ไม่กี่นาทีต่อมาตุ๊กตาก็ออกมาโดยสวมเสื้อรัดรูปกับกางเกงขาสั้นที่ดูสบายๆ คนที่อยากเห็นความเซ็กซี่ก็เลยได้แต่ยิ้มอย่างนึกเอ็นดู ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ได้ เขาจับจูงมือเล็กเดินออกไปที่ทะเล น้ำทะเลที่นี่สีฟ้าใสน่าเล่น ขยะก็ดูน้อยมาก ทรายดูสะอาดตา ตุ๊กตาเริ่มยิ้มได้ ขณะที่เขาเริ่มจูงมือเธอเดินลงทะเลไปเรื่อยๆ จนเห็นปลาตัวเล็กๆ มันช่างน่าอัศจรรย์ใจมาก สีหน้าที่เคร่งเครียดดูสดใสขึ้นทันตา เธอก้มลงมองปลาด้วยความสนใจ ว่ายน้ำออกไปกับพี่ไหม ตรงนู้นปะการังสวยนะ เขาบอกและชี้นิ้วไปยังจุดที่ เธอพอว่ายน้ำได้จึงว่ายออกไปด้วยกัน ที่จริงควรจะมีสน็อกเกิลกับตีนกบ แต่แค่นี้มันก็ดูงดงามมากแล้ว เท้าของเธอไม่แตะพื้น น้ำใสจนเห็นปะการังและปลาการ์ตูนตัวเล็กๆหลากสีสัน สวยหรือเปล่า เธอเงยหน้ามองพี่เพชรของเธอ ค่ะ สวยมากเลย บอกแล้วก็ระบายรอยยิ้มที่กว้างขวาง ธรรมชาติที่ไม่มีมนุษย์บุกรุก ไม่น่าเชื่อว่าจะงดงามถึงขนาดนี้ ทั้งสองดำผุดดำว่ายอยู่นาน อัลเฟรดฉวยโอกาสกอดจูบลูบคลำไปตามประสา เกือบชั่วโมงก็เหนื่อย ถึงว่ายน้ำกลับมาที่ฝั่ง มือหนายังคงโอบประคองมือเล็กไปตลอดทาง พอกลับมาก็อาบน้ำใต้เรนชาวเวอร์ ที่ข้างวิลล่า เห็นวารินีนั่งอยู่หน้าบ้านพักด้วยอาการเซ็งๆ เพราะเจ็บข้อเท้าจึงออกไปเที่ยวเล่นน้ำไม่ได้ แถมยังมีผู้คุมหน้าโหดโหมดโดเรมอน คนเดิม นั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่าง สิงห์ส่งสายตาให้เจ้านาย ทำให้เขาต้องหันไปกระซิบบอก ตุ๊กตาเข้าไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวพี่คุยกับสิงห์ก่อน ตุ๊กตามองสองคน และพยักหน้ารับ ก่อนที่เธอจะบีบไหล่เพื่อนสาวที่นั่งทำหน้าเซ็งด้วยความเห็นใจ ก่อนที่จะเห็นสิงห์และเจ้านายของเขาเดินออกไปที่ชายหาด คุณวันนี้เนี่ยนะ ทำไมเขาถึงได้กล้าทำอะไรเกินหน้าฉัน ทั้งที่โรงแรมนี้ก็ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของเธอซะหน่อย อัลเฟรดพูดอย่างออกอารมณ์ ดีแล้วที่นายออกคำสั่งไปแบบนั้น เขาไม่ชอบการกระทำของทั้งกมลเนตรและวันนี อันที่จริงทั้งสองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโรงแรมนี้เลย เพราะที่นี่คือสิทธิ์ขาดของเขา เขามีอำนาจสั่งการทุกอย่าง ออกไปประกาศไปเลยว่าทุกคำสั่งที่ออกไป จะต้องไม่มีคำสั่งจากนาย จะต้องมีคำสั่งจากนายโดยมีลายเซ็นจากชั้นกำกับเท่านั้น บุคคลอื่นไม่มีอำนาจมาสั่งการแทนได้ สิงห์พยักหน้ารับคำ เขาไม่ใช่แค่เลขา แต่ยังเป็นรุ่นพี่ที่อัลเฟรดไว้ใจ และทำทุกเรื่องได้แทนเขา อย่างไม่คิดตะขิดตะขวงใจ ก่อนที่เขาจะหันหน้ากลับเข้าบ้านพัก สีหน้าของอัลเฟรดกลับเครียดขึง มิน่าล่ะ เมื่อคืนตุ๊กตาถึงได้ดูเครียด และดื่มจนเมามายทั้งที่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน พอเขากลับมาที่ห้องตุ๊กตาก็ออกมาจากห้องน้ำแล้ว และเธอกำลังจะเป่าผมให้แห้ง เขาตรงดิ่งเข้ามาหอมแก้มนวลดังฟอด และเธอก็เผลอเอียงแก้มหลบอย่างคนที่ไม่เคยชิน แม้เขาจะขัดใจนิดหน่อย แต่เขาก็ยังเป็นพี่เฟร็ดคนเดิมที่เข้าใจคนรัก พี่รู้แล้วเรื่องใบเตือน หัวหน้าของตุ๊กตา เล่าให้สิงห์ฟัง เธอเงยหน้าสบตาเขา สีหน้าไม่ได้คลายความกังวลลงเลยแม้แต่น้อย เพราะถึงแม้เขาจะรู้แล้วยังไง ฐานะของเธอและเขาก็ยังคลุมเครืออยู่ดี มีอะไรจะบอกกับพี่อีกไหม เธอเม้มปากส่ายหน้าอย่างจงใจ เธอควรจะมีความสุขที่ได้พี่เฟรดคนเดิมกลับมา แล้วผู้หญิงที่ชื่อกมลเนตรล่ะ คนที่บอกว่าเป็นคู่หมายของเขานั่นล่ะ เธอจะทำอย่างไร จะถามเขาได้ยังไง และถ้าเขาโกหกเธอ เพื่อให้เธอยังอยู่กับเขา คำถามนี้ยังคงวนเวียน พอเธอไม่พูดเขาก็เลยจูบหน้าผากเธอเบาๆ หิวแล้ว เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อน ป่านนี้ป้ายุพินคงทำอาหารเสร็จแล้วล่ะ เราจะได้ออกไปกินกัน เขาบอกพร้อมกับรอยยิ้ม ป้ายุพินคือแม่บ้านที่อยู่ที่นี่ประจำ ทำอาหารเลี้ยงทุกคน6ชีวิตที่นี่ ตุ๊กตาเริ่มปัดความคิดแย่ๆออกไป ก่อนที่เธอจะเดินออกไปที่ครัว แล้วเห็นแม่ครัวร่างท้วมท่าทางใจดี สวัสดีค่ะ เธอยกมือไหว้อย่างนอบน้อม สวัสดีค่ะ เธอได้รับไมตรีตอบเช่นกัน แล้วทั้งคู่ก็เริ่มสานสัมพันธ์ พูดคุยกันออกรสถึงเรื่องอาหาร ก่อนที่เธอจะช่วยลงมือทำอาหารซึ่งส่วนมากจะเป็นอาหารทางภาคใต้ รสร้อนแรง ไม่นานอาหารทั้ง5เมนูก็ถูกจัดเสิร์ฟขึ้นโต๊ะ 2 โต๊ะสำหรับเจ้านาย และลูกน้อง บรรยากาศที่โต๊ะอาหารเป็นไปได้ด้วยดี ตกเย็นก็ปิ้งย่างอาหารทะเลสดๆกันกินเช่นเดิม ก่อนที่อัลเฟรดจะเปิดเพลง เพื่อเพิ่มบรรยากาศให้สนุกสนานมากขึ้น เธอดื่ม แต่เปลี่ยนมาดื่มค็อกเทลพันช์พอให้ได้กึ่มๆ และอัลเฟรดก็เป็นคนลงมือทำให้เธอและวาริณีเอง ส่วนเขาที่ดื่มบรั่นดีกลิ่นหอมๆ ที่บอกว่าหอมก็เพราะเขาดึงเธอให้มาเต้นรำกับเขา ทำให้เธอได้กลิ่นมาจากลมหายใจหอมๆของเขา เธอเขินนิดๆ แอบหันมามองวาริณีที่มองมาที่เธอยิ้มๆเหมือนคนฝันเฟื่อง เธอเองก็เลยเผลอมองเขาเช่นกัน อยากจะรู้ใจเขานัก ว่าจริงๆแล้วเขาคิดเช่นไรกับเธอ เขาวางเธอเอาไว้ในลำดับที่เท่าไหร่ในชีวิตเขา หรือแค่วางเธอเอาไว้ในฐานะของนางบำเรอของเขา พอเบื่อก็มาหา ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนสบลงมาประสานกับดวงตาสีดำ พันของเขาที่ดื่ม ไม่มึนแต่รู้สึกวาบหวิว วิ่งพล่านในเส้นเลือดรู้สึกวูบวาบ แก้มนวลก็เลยออกสีแดงเรื่อ อยากเต้นรำไหม วาริณีสะดุ้งนิดๆ หลังจากมีเสียงกระซิบข้างๆ สิงกระแอมนิดๆ แก้เขินแล้วจ้องมาที่เธอ วาริณีกระพริบตาปริบๆ อะไรของเขาน่ะ จริงๆเธอน่ะเขินแต่กลัวหลุดมาด จะเต้นรำได้ไง ก็เห็นอยู่เนี่ยว่าเจ็บข้อเท้า สิงห์พ่นลมหายใจอย่างนึกรำคาญ เขาจึงลุกขึ้นแล้วอุ้มเธอขึ้น ค่อยๆวางเธอลงที่กลางฟลอร์ข้างๆคู่ของเจ้านายของเขานั่นแหละ แล้วสั่งให้เธอวางเท้าข้างที่เจ็บบนเท้าของเขา ก่อนที่คนตัวโตจะค่อยๆโอบร่างเล็กแล้วยกตัวราวกับได้เต้นรำกันจริงๆ เป็นภาพที่น่ารักดี ตุ๊กตาเผลอยิ้มเมื่อเห็นวาริณีแก้มแดง เธอไม่เคยเห็นเพื่อนเขินมาก่อนเลย สงสัยคงจะได้แฟนกันก็คราวนี้ล่ะ ขอให้เพื่อนเลิฟสมหวังก็แล้วกัน อย่าเป็นเหมือนเธอเลยนะจบแล้วนะคะ เล่ห์รักมัจจุราชตอนที่ 19 นะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆที่มาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ แต่ช่วยฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ แล้วก็ใครหาตอนไหนไม่เจอ ก็ให้เข้าไปหาในเพลย์ลิสต์ของช่องของตาได้เลยค่ะ